อันนี้อันนี้นี่อันนี้นี่ อันนี้เนี่ย อันนี้ขนมลูกนมนมนม กินน้ำเลยกินน้ำกินน้ำเอากินน้ำเอากินน้ำเอาอร่อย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  อร่อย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  ดูแล้ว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 เอ็นเอ็นดูนมแล้ว อร่อยลูกอร่อยอร่อย อ่ะกินนมลูกกินนม ไม่ได้กินน้ำทั้งวันแล้วเนี่ย
กลัวเหรอกลัวเหรอมันร้องเหรอ อุ้ย
เอากินน้ำกินน้ำลูกกินน้ำกินน้ำ ตัวผู้จริงด้วย
อืม
เออไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะไม่ต้องกลัวนะ
มันกลัวจนกรี๊ดแตกอะ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอ่ะกินนมกินนม อืม อืมดูดน้ำมันแล้วดูดเองแล้ว
ตัวเท่าจิ๋วเลยไอยตัวเท่าไอ้เสือเนี่ย
เล็กกว่าเสืออยู่
ก็ตอนเท่าไอ้เสือ
เออต้นไม้ใหม่ใช่ไหม เอากินนมลูกกินนมเอากินกินกิน นะจับเอง นะจับเองเลยจับเองเลย อืมอร่อย <laughs> จมูกแดงหมดเลยมันคงร้อนร้อนเนาะ
อืม
ลูกอร่อยไหม อร่อยไหม อ่ะอ่ะกิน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  ไม่ทำอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไร โหดกว่าเสืออีก <laughs> มันกลัว อร่อยไหม ไอเสือไม่เห็นร้องดังอ่ะ อ่ะอันนี้นะนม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 ลูกนม อ่ะนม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  เออนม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 
โอ้ยเลิกพูดดิ อิ่มแล้วมั้ง
รูปอะไรรูปอะไรแท้ ขอรูปหน่อย อันนี้อันนี้อันนี้
ปากแดงหมดเลย
อืมมันร้อนไงไม่มีน้ำ
หิวก็หิวกลัวก็กลัว
เดี๋ยวแกล้งมันเดี๋ยวแกล้งมันเดี๋ยวมันจะตกใจอยู่
น่ารักมันเนี่ย
กินนมลูกกินนมกินนม จมูกก็เปื้อนแต่ฝุ่น แม่หนูไปไหน พอยัง พอยัง พอแล้วพอถ่ายไม่หยุดถ่ายด้วยไม่ทำอะไรลูกทำอะไรแม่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 อ่ะนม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  เล็บเล็บคมเล็บคมลูก
กลัวคิดแตก
โอ้ โอ้โอ้ลูกโอ้โอ้โอ้ นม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 เอ้ยพี่ถ่ายไป มีโดนน้ำมามาลูกออกมาดิ เกาะเกาะเกาะ เกาะมาดิ เออเออเออนมนมเอานมหน่อยนมเอากินนมนะกินนม อืม อืม ก็ทำได้เลยหนูไม่เห็นทำร้ายเลย กินนม อืมนมนมนม นมหกหมดแล้วเนี่ยหกหมดแล้ว กินเยอะกินเยอะ อืมเราดีกันนะเราดีกันเราดีกันเราดีกันนะ อืมดีกันดีกันดีกัน พอแล้ว เอานมพ่อคืนมา โอ้กัดจนขาด
เราจะตับเล็ก
อืม
มาทำไม
ไม่ทำอะไรเลย
เอาถุงไปอีกทาง